เดี๋ยวจะเริ่มวาดหูวาดตาจมูกปากก่อนนะครับ ให้มาดูใกล้ๆนะว่า วาดยังไงนะครับ มันจะมีเทคนิคบางเทคนิคที่อาจจะดูในหนังสือแล้วงง นะครับ เริ่มจาก ตาก่อน มาดูฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่านะ ตาเนี่ย เดี๋ยวจะวาดหัวกะโหลกให้ดูก่อนเนาะหัวกะโหลกหัวกะโหลกคนเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ มันจะมีฟันแล้วก็จะมีตาอย่างนี้เนาะ ดูอาจารย์ใหญ่เป็นตัวอย่างนะ
อาจจะ
นี่
เขาเอาจานใหญ่ไปแล้ว
อ่า
เข้าอาจารย์ไปแล้วค่ะ
ค่ะยังไม่เอามาคืนเลย
เอาเหรอเขาเขาไปฟันใช่ไหม
เขาอาจารย์
ค่ะ
หัวกะโหลกจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีฟัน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  ฉะนั้นเบ้าตาเนี่ยมันจะกลมเพื่อที่จะมีลูกกระตาอยู่ข้างใน นะครับลูกกระตามันก็จะกลมๆประมาณนี้นะ มันจะเป็นเหมือน รูปทรงกลมฉะนั้นน้ำหนักของทรงกลมมันก็จะเหมือนกับที่เราแรงเงา แบบนี้เลยนะ แต่มันก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับแล้วมันก็จะมี ต้องวาดใหญ่ๆเนาะ แล้วมันก็จะมี เลนตาอยู่ตรงนี้นะครับพยายามวาดมันกลมๆนะ เลนตาแล้วก็จะมีรูม่านตานะ รูม่านตา มันจะเปิดขยายก็แล้วแต่นะถ้าเป็นแมวใช่ไหมกลางคืนมันก็จะ ตรงนี้มันจะดำๆเยอะหน่อย นะครับแสงสมมุติแสงเข้ามาด้านนี้ อันนี้แสงนะครับ ปึ๊บน้ำหนักมันก็จะ หลบมาทางนี้ใช่ไหมเงาอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับอย่าลืมว่าเป็นเงาแบบนี้ แล้ว ในตาเนี่ยมันก็จะมีความใสด้วยความที่มันมีน้ำหล่อเลี้ยงมันจะใสที่สุดใน ในตาของเราเลยนะครับแล้วม่านตาดำก็จะอยู่แบบประมาณนี้ ให้เราเว้น จุดใดจุดหนึ่งขาวๆไว้แบบนี้ นะครับฝั่งนี้อาจจะมีบ้างนะครับไม่ต้องวาวทั้งตาเหมือน การ์ตูนตาหวานนะ ไม่จำเป็นนะครับคนไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับ สักจุดหนึ่งแล้วขอบของม่านตาตรงนี้มันก็จะเข้มนิดนึง เข้มแต่ไม่คมนะมันจะเบลอๆนะสังเกตดูตาเพื่อนนะครับ เออเดี๋ยวจะให้วาดของจริงก็ให้จ้องตากันนะ จ้องไปจ้องมา ท้อง <laughs> อ่า ตรงนี้ พยายามให้มันคมๆไว้ เพราะว่า ถ้ามันเบลอเนี่ยมันคือคน ตาบอด
อ๋อ
นะครับมันจะตาบอดมันจะเป็นคนตาบอด
อ๋อขอสัก
ถ้าเราไม่ได้วาดแบบซูมมากเราก็ไม่จำเป็นต้องไปวาด
มันมันเหมือนเหมือนดวงตามอยพี่พี่จะดูคนตาบอด
วาดถึงเส้นเส้นแบบนี้นะ ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นนะนะครับ วาดประมาณนี้พอนะครับ หรือ เว้นประมาณนี้ก็ได้นะครับ เว้นเงาให้มันประมาณนี้ อันนี้คือเบ้าตานะ มันอยู่ในเบ้าตา นะครับ แต่เปลือกตาเราลืมต้องดูคนนี้ <laughs> ไปดู
อาจารย์ดูใครนะคะ
เออ สมมติสมมติอ่ะตัวอย่างของคนนี้นะครับ เราก็เริ่มจากเขียนวงกลมก่อนนะครับ แล้วก็จะมีคิ้วที่มันเลยออกมาจาก โค้งหัวกะโหลกนะครับ เขียนคร่าวๆแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ มันจะมีม่านตา ปิดลูกตาตรงนี้อยู่ นะครับ ให้เราสังเกตดีๆว่ามันโค้งโค้งแบบไหน เพราะว่า มนุษย์ทุกคน ตาไม่เหมือนกัน มันจะมีเอกลักษณ์ของตาต่างกันนะครับ ไม่มีใครตาเท่ากัน ตาสองข้างทุกคนจะไม่เท่ากันนะครับ ดูดีๆข้างบนมันจะโค้งนะ มันจะโค้งปึ๊บ ถ้ามุมนี้นะ ถ้ามุมเอียงนะ แล้วมันก็จะ โค้งไปตามลูกตาตรงนี้นะครับ โค้งไปตาม แล้วก็จะมีเปลือกตาล่างที่ อันนี้จะเป็นต่อมน้ำตานะครับ โค้งขึ้นมานิดนึง แล้วก็หนังตาล่างก็จะ ม้วนมา ซ่อนอยู่ ใต้เปลือกตาดำ ไม่มีใครเปลือกตาล่างปิดปิดเปลือกตาบนนะครับ ไม่มีนะ มันจะมันจะอยู่ข้างล่าง สองเส้น สองเส้น เพราะมันแบะออกมา มันจะแบะออกมานะ เปลือกตาเรา มันคือ มันคือฟิล์มใช่ไหม มันเหมือนกระดาษเงี้ย แล้วมันจะแบะออกมานะครับ ก็สะกิดมุมตานี่ให้ให้สะกิดนิดนึงมันลึกลงไปนะครับ
เอาง่ายเนาะให้ดูดวงตาตัวเองแล้วมันจะเหมือนมีฟิล์มอยู่ในดวงตา
ส่วนโค้งให้เบามือนะ เพื่อให้มันนูนขึ้นมานะครับ
ดูดี
แล้วก็ กดลงไปข้างล่างนิดนึง ให้มัน ซ่อนอยู่ใต้เปลือกตานะครับ ส่วนเปลือกตาบนก็มันจะมันจะทับกัน สมมติคนมีตาสองชั้น มีใครมีตาสามชั้นไหม ไม่มี
หมูสามชั้นตาสามไม่เคย
เคยมีตอนตา
นั่นคนนอนน้อย
เอาจริง
นี่คือโครงสร้างนะครับ แล้วก็จะมี ต่อมน้ำตาหรือถุงใต้ตาเนี่ย แล้วแต่คนนะ มันก็จะซ่อนอยู่ใต้
อุ้ยจุด
วงกลมลูกนี้ ลูกตาของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแต่คนนะ บางคนก็ บางคนนอนน้อยมันก็มีถุงเยอะหน่อย นะครับ บางคนมี นี่ก็จะแล้วแต่คนนะครับ คนหน้าตาดีก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
ไม่มีเลย อ่ะ คิ้วมันก็จะเลยเลยมาหน่อยนะครับ มันก็จะเลยไอ้วงกลมเนี้ยเบ้าตาตรงนี้ออกมานะครับ นี่ ตรงไหนที่มันเป็นเงาดำแล้วก็วงไว้นะครับ แล้วมันก็จะไปประมาณนี้ อยู่รอบดวงตาของเรา นะครับ อันนี้วาดให้ดูก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้สันดังนะครับ สัน
สันดัง
สัน
สันดัง
สันดังนะครับ
โอ้โห
อ่านี่จมูกวาดมาดไว้ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จมูกก็เหมือนกันก็จะเป็นวง วงสามวง อันนี้เดี๋ยววาดต่อไปวาดตาให้เสร็จก่อน คิ้วมันก็จะอยู่บนดวงตาตรงนี้นะครับ พอหันมาด้านนี้ปุ๊บ หันไปด้านไหน
เอ้า อ่ะ
เลนตามันก็จะแบนลงเรื่อยๆ มันจะไม่กลม ทุกมุมนะ นะครับ มันก็จะมันก็จะโค้งตามตามรูปวงกลมของตาไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเวลาเอียงข้างแต่ กลับมาลูกตายังกลมอยู่นี่ ผิดนะครับ นะครับ ตาเขนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะ มันจะไปกับวงกลมของเราตลอดนะครับ ฉะนั้นไอ้หมอนี่คนนี้นะครับ
ไอ้หมอนี่
อุ้ยพูดไม่เพราะเลย
ไอ้หมอนี่
เสียงเขา หันไปด้านนี้เลนตามันก็มันก็จะโค้งตามไปด้วยนะครับ อ่าโค้งอย่าลืมว่าเป็นวงกลมนะครับ เวลาโค้งมามันก็จะเป็นวงรี นะครับ มันก็จะโค้งตามนะครับ
สุขุมไว้เพื่อนสุขุมไว้ นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้อย่ายิ้มนะอย่ายิ้ม
โค้งแล้วจะมีเงาตาเลนตาตรงนี้มันก็จะตามไปด้วยนะครับ โค้งตามไปด้วย แบนหมดนะ แต่มันจะไม่ ไม่เห็นเต็มดวง เพราะว่ามันจะมีเปลือกตาปิดอยู่ นะครับ สังเกตดีนะ สังเกตเพื่อนนะครับ นี่ นี่ วิธีลงน้ำหนักนะครับ ก็ ตรงไหนที่มันดำก็ลงไปเลยดำ มันจะมีถุงใต้ตาบางทีอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่นะครับ ทีเนี้ยเปลือกตาที่มันปิดอยู่เนี่ย มันก็พอแสงมาด้านนี้ปุ๊บ มันก็จะมีเงาของเปลือกตาซ่อน ซ่อนลูกตาลงนิดนึงให้เราล่างๆไปประมาณนี้ไว้นะครับ บอกแล้วมานั่งฝั่งนี้
เห็นอยู่ค่ะ
เราก็ลงแรงเงา นิดนึงนะครับ ให้เปลือกตามันปิด ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็เริ่มลง ความเข้มของ ของเลนส์นะครับ บางคนก็เป็นสีน้ำตาลมันอาจจะไม่เข้มมาก บางคนสีดำมากมันก็ มันก็จะเข้มมากนะครับ แล้วแต่ คนเอเชีย
สีเขียว
อันนี้เทคนิคของอาจารย์จะวาดเลนไอเงาเขาจะใส่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบประมาณนี้นะ นะครับ จะไม่กลมมากแล้วเราก็ค่อยลง ลงชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบตา ก็จะเข้มนิดหนึ่งนะ ดูขอบตาเพื่อนนะครับ มันจะเข้มนะครับ ขอบตานี้ให้คมนิดนึงนะครับ ถ้าใครขอบตาเบลอเนี่ย มันจะเป็นคนตาบอด ครับ แล้วก็ความเข้มของสีดำตรงนี้ก็ต้องมีด้วย เพราะว่า มันโดนเปลือกตาบนครับ ฝั่งนี้อาจจะมี reflect นิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงอาจจะท้อนพื้นแล้วก็เด้งเข้าสู่ตา ครับ ส่วนตาบนนะครับ ตรงขนตาข้างบนเนี่ย เราก็ไม่ต้องไป ทำแบบชี้ๆมากนะครับ ไม่จำเป็นนะ เราก็แค่ทำให้มันเข้มขึ้นกว่าปกตินิดนึง มันก็จะรู้สึกว่า มันมีขนตาแล้ว นะครับ ไม่ต้องชี้เป็นการ์ตูนนะครับ ประมาณนี้มันจะรู้สึกว่ามันดำขึ้นนะครับ แล้วก็ ขนตา เฮ้ยไม่ใช่หนังตาตรงนี้นะครับ แล้วก็ หนังตาล่างก็เขียนเป็นสองเส้นนะครับ อ่า อาจจะเห็นรอย นิดนึงก็ใส่ได้นะครับ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ มันจะตาหวานเกินไป อ่า ส่วนวงกลมนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นเงาแล้วก็ ล่างให้ให้ให้รู้สึกว่าเป็นเหมือนวงกลม นะครับ อยู่ข้างล่าง ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ตรงตรงดังตรงนี้นะครับ ตรงจมูก
ดั้งดั้งครับดั้ง
ตรงจมูกนะครับ ตรงดั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแรงเงานะครับ แรงเงานิดนึง ตรงไหนวะ
เอา
นะครับ แรงเงาให้มันเป็นเหมือนมีวงกลมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้ไม่โดนแสงใช่ไหม เราก็ มืดลงไปเลยนะครับ มืดลงไปเลย หนังตาตรงนี้จะโดนแสงนะครับ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆหัวข้อนี้จะอยู่ท้ายๆนะครับ แต่อาจารย์รีบส่งงานนะเลยรีบทำรีบสอนก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ไปทำการบ้านนะครับ
ไม่ว่าเยอะ
เออ ได้งานเพิ่ม
การบ้านเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะครับ ส่วนคิ้วนะครับ ก็ลง ประมาณนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วแต่คนคิ้วหนาคิ้วบางนะครับ บางคนไม่มีคิ้วก็ เป็นกรรมของคนนะ
ศัลยกรรมไหม
กลัว
ก็
กลัว
ทำเส้น
จะได้ไม่
ทำเส้นตามไปเลยนะครับ
จะได้ไม่ค่อยวาดตาม
ไม่จะไม่ต้องวาด
เส้นคิ้วนะครับ หัวคิ้วหัวคิ้วจะไม่เข้มมากนะครับ มันจะเข้มแค่ตรงประมาณตรงกลางๆนะครับแล้วก็ ดูดีๆนะครับ แล้วก็มันก็จะม้วนลงประมาณนี้นะครับม้วนลงประมาณนี้ แล้วเงาตรงนี้มันก็จะต่อกันกับตรงนี้นะครับ อันนี้เงาก็จะปิดมาฝั่งนี้นะครับสมมุติถ้าถ้าเราวาดโครงหน้าเสร็จเราก็ลงเงาฝั่งนี้ได้เลยนะครับ อ่า สำคัญคือตาต้องใส นะครับถ้ายังไม่ใสก็กดน้ำหนักลงไปนิดนึง แล้วก็ต้องจะต้องมีเงาของเปลือกตาบน นะครับ แล้วที่แล้วที่เหลือเราก็ค่อยเก็บรายละเอียด ครับ อันนี้แบบง่ายๆนะครับอันนี้ตาจบประมาณนี้นะครับ